นะครับ สำหรับ เรื่องราวข่าวสารที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันต่อนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะก็มีการ มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงจัดสรรน้ำและการใช้น้ำนะครับโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการร่างกฎกระทรวงรวมสามฉบับด้วยกันตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เสนอก็ประกอบด้วยการกำหนดลักษณะหรือรายละเอียดการใช้น้ำแต่ละประเภทกำหนดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการใช้น้ำกำหนดหลักเกณฑ์การกำหนดอัตราค่าใช้น้ำนะครับโดยมีสาระสำคัญนะครับเป็นร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะหรือรายละเอียดการใช้น้ำแต่ละประเภทพศจุดๆนะครับก็มีการกำหนดลักษณะหรือรายละเอียดการใช้น้ำ ประเภทที่หนึ่งได้แก่การใช้น้ำสาธารณะเพื่อการดำรงชีพการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนการเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์การอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับการรักษาระบบนิเวศจารีตประเพณีการบรรเทาสาธารณภัยครับการคมนาคมและการใช้น้ำในปริมาณเล็กน้อยครับมีการกำหนดลักษณะและรายละเอียดการใช้น้ำประเภทที่สองก็คือเป็นการใช้น้ำสาธารณะเพื่อการอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวการผลิตพลังงานไฟฟ้าและการใช้ทรัพยากรน้ำสาธารณะเพื่อการประปาซึ่งมีอัตราการใช้น้ำบาดาลเกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่อแต่ไม่เกิน สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่อนะครับหรืออัตราการใช้น้ำผิวดินไม่เกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ แล้วก็มีการกำหนดลักษณะและรายละเอียดการใช้น้ำประเภทที่สามก็จะเป็นการใช้น้ำสาธารณะในปริมาณมากได้แก่การใช้น้ำบาดาลเกิน สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่อหรือการใช้น้ำผิวดินในแม่น้ำลำคลองคลองส่งน้ำน้ำในแหล่งกักเก็บน้ำเกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันการใช้น้ำที่ส่งผล การใช้น้ำส่งที่อาจส่งผลให้สมดุลของ ทรัพยากรน้ำสาธารณะเปลี่ยนแปลงไปจนส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำคุณภาพน้ำของทรัพยากรน้ำสาธารณะนั้นระบบนิเวศหรือลุ่มน้ำอื่นที่เกี่ยวข้องและก็การใช้น้ำของการนิคมอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือพื้นที่อื่นในลักษณะเดียวกันครับ ในส่วนของร่างกฎกระทรวงต่อไปนะครับก็เป็นการกำหนดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่สองและค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่สามพุทธศักราชกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่สองและประเภทที่สามไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็มีการกำหนดให้ผู้ขอใบอนุญาตใช้น้ำประเภทที่สอง และประเภทที่สามได้รับการลดค่าธรรมเนียมกึ่งหนึ่งสำหรับกรณีการใช้น้ำสาธารณะในการประกอบธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนการลงทุนจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนการประกอบกิจการที่ต้องใช้น้ำสาธารณะเพื่อการอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่าไม่มีน้ำประปาให้บริการในพื้นที่และการประกอบกิจการที่ต้องใช้น้ำสาธารณะเพื่อผลิตน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนแก่ประชาชนที่ไม่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม แล้วก็มีการกำหนดนะให้ผู้ขอใบอนุญาตใช้น้ำประเภทที่สองและประเภทที่สามได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับกรณีหน่วยงานรัฐที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจใช้ทรัพยากรน้ำสาธารณะเพื่อผลิตน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้แก่บริการ ให้บริโภคให้บริการแก่ประชาชนสามารถบริการประชากรได้ สามพันสี่ร้อย คนต่อวันในพื้นที่ของตนเองเฉพาะกรณีประปาหมู่บ้านที่กำลังการผลิตไม่เกินสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงการผลิตน้ำดื่มสำหรับบริโภคในโรงเรียนและการใช้น้ำในโรงพยาบาลครับ ส่วนการใช้น้ำสาธารณะเพื่อผลิตน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ของตนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะโดยไม่แสวงหากำไรก็ได้มีการรับการยกเว้นค่าธรรมเนียมเช่นกันนะครับ ในส่วนร่างกฎกระทรวงที่สามนะก็เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์การกำหนดอัตราค่าใช้น้ำสำหรับการใช้น้ำประเภทที่สองและการใช้น้ำประเภทที่สามแล้วก็รวมถึงหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการเรียกเก็บลดหย่อนหรือยกเว้นค่าใช้น้ำพุทธศักราชกำหนดให้กฎกระทรวงนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มีการกำหนดขั้นคำนิยามต่างๆนะครับได้แก่ต้นทุนในการจัดเก็บค่านะค่าใช้น้ำค่าใช้จ่ายเงินลงทุนต้นทุนการอุปทานน้ำประสิทธิภาพการส่งน้ำและเงินสำรองเพื่อการบรรเทาวิกฤตน้ำ มีการกำหนดวิธีการคำนวณค่าใช้น้ำสำหรับการใช้น้ำประเภทที่สองและการใช้น้ำประเภทที่สาม โดยค่าน้ำก็จะเป็นอัตราค่าใช้น้ำคูณกับปริมาณน้ำที่ใช้ นะครับเช่นสมมุติว่า ค่าน้ำ ค่าน้ำหน่วยละ ห้าบาท ใช้ไปห้าหน่วยก็ห้า ห้า ยี่สิบห้าก็เป็นยี่สิบห้าบาทนะครับ มีการกำหนดวิธีการและสูตรการคำนวณค่าใช้น้ำสำหรับการใช้น้ำประเภทที่สองและการใช้น้ำประเภทที่สามประกอบด้วยปัจจัยได้แก่ค่าใช้จ่ายและต้นทุนในการจัดเก็บค่าใช้น้ำต้นทุนการอุปทานน้ำเงินสำรองสำหรับการบรรเทาวิกฤตน้ำเมื่อมีการขาดแคลนปริมาณการใช้น้ำของผู้ที่ใช้อยู่ในลุ่มน้ำเดียวกันประสิทธิภาพการส่งน้ำและปริมาณอุปทานทั้งหมด นะก็มีการกำหนดอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดให้กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำหรือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกำหนดอัตราค่าใช้น้ำที่แตกต่างกันได้ตามลักษณะเฉพาะของทรัพยากรน้ำสาธารณะและอัตราค่าใช้น้ำสำหรับน้ำบาดาลก็จะต่ำกว่าอัตราค่าใช้น้ำสำหรับผิวดินไม่ได้แล้วก็ให้ทบทวนอัตราค่าใช้น้ำทุกๆห้าปีด้วยนะครับมีการกำหนดให้ใช้บังคับเมื่อพ้นเก้าสิบวันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปทั้งนี้การใช้น้ำในประเภทที่หนึ่งที่ไม่ต้องขอรับใบอนุญาตและไม่ต้องชำระค่าใช้น้ำรวมทั้งค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่สองและประเภทที่สามไม่ให้ใช้กับน้ำบาดาลตามกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาลมาตราห้าสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำเนื่องจากการ มีการกำหนดไว้นะครับในกฎกระทรวงฉบับที่สิบพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ออกความออกตามความในพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้ว ทั้งนี้ก็เป็นการควบคุมการใช้น้ำบาดาลและป้องกันการผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อแหล่งน้ำบาดาล